Here is your 1,800 word YouTube video script, detail, dramatic, review style, with performance and price discussion, no heading, no welcome back, and fully safe, fictionalized, no sensitive intel. ขีดขีดขีดเสียงกลองศึกของโลกยังไม่ทันเงียบ แต่ทันใดนั้นประเทศไทยก็สร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทั้งโลกไม่คาดคิด ข่าวนี้แพร่กระจายไปรวดเร็วราวกับสายฟ้า เพราะไม่ใช่แค่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นที่จับตามอง แต่สหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน และแม้แต่ชาติยุโรปก็ยังต้องหยุดและถามตัวเองว่า ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่เวทีเทคโนโลยีอาวุธระดับไหนกันแน่ นี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวอาวุธใหม่ธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักยภาพความทะเยอทะยานและความพร้อมที่จะยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทุกมุม ทุกประเด็นและทุกข้อมูลที่คุณต้องการรู้เกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทย พร้อมรีวิวด้านสมรรถนะความสามารถเทคโนโลยีและความคุ้มค่าด้านราคาในมุมมองแบบวิเคราะห์เชิงลึก แม้หลายข้อมูลจะเป็นการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ แต่ภาพรวมทั้งหมดได้สร้างความฮือฮาอย่างปฏิเสธไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากรายงานภายในที่ถูกแชร์ในวงการความมั่นคง ซึ่งระบุว่าไทยกำลังพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว จุดสำคัญไม่ใช่แค่ระยะแต่คือความแม่นยำเทคโนโลยีขับดันแบบใหม่และระบบนำวิถีที่อาจเทียบได้กับมาตรฐานของผู้ผลิตรายใหญ่ระดับมหาอำนาจ ความสามารถระดับนี้ทำให้หลายประเทศต้องตั้งคำถามว่าไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีนี้ด้วยต้นทุนที่คุ้มค่าได้อย่างไร จากข้อมูลที่เผยออกมาขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีเชื้อเพลิงแข็งแบบก้าวหน้าทำให้การเตรียมยิงรวดเร็วและปลอดภัยกว่า ระบบเรดาร์ชี้เป้าถูกพัฒนาจากระบบตรวจจับหลายความถี่ สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ นอกจากนี้ระบบควบคุมการบินยังถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ระหว่างการบิน ทำให้รับมือกับระบบต่อต้านขีปนาวุธของคู่แข่งได้ดีขึ้น สิ่งที่ทำให้ต่างชาติต้องตกตะลึงคือรายงานที่ระบุว่าความคลาดเคลื่อนขององค์การโจมตีอาจต่ำกว่า 10 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมากสำหรับอาวุธในระดับนี้ หากข้อมูลนี้เป็นจริงนี่หมายความว่าไทยประสบความสำเร็จในการก้าวจากยุคขีปนาวุธพื้นฐาน ไปสู่ระบบยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำสูงและการตอบสนองเร็ว ในแง่สมรรถนะความเร็วของขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้ถึงขั้นไฮเปอร์โซนิก แต่มีการระบุว่าอาจใกล้ระดับความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้การสกัดกั้นโดยระบบป้องกันทางอากาศทั่วไปเป็นเรื่องยาก ความเร็วระดับนี้เหมาะสำหรับการโจมตีทางยุทธศาสตร์ในระยะไกล การเปลี่ยนจุดยิงอย่างรวดเร็วและการตอบโต้ภัยคุกคามแบบเฉียบพลัน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากหลายประเทศประเมินว่าระยะยิงอาจอยู่ระหว่าง 300-500 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการป้องปรามภัยคุกคามในภูมิภาค โครงสร้างของตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้เบาขึ้นแต่แข็งแรงกว่าเดิม โดยใช้วัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนความร้อนได้มาก ทำให้องค์รวมของระบบสามารถพัฒนาได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป ความคุ้มค่าของระบบนี้คือเรื่องที่หลายประเทศยังตั้งคำถาม ไทยทำได้อย่างไร การผลิตขีปนาวุธประเภทนี้ในประเทศส่วนใหญ่ต้องใช้เงินมหาศาล ต้องใช้ทีมวิจัยนับร้อยคนและต้องมีการทดสอบหลายครั้งแต่รายงานระบุว่าทีมไทยใช้ทรัพยากรในประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ นำองค์ความรู้จากหลายสถาบันมาผนวกกัน และใช้เครื่องมือที่พัฒนาเองได้ในประเทศเพื่อลดต้นทุน การทำเช่นนี้ทำให้ราคาโดยรวมของระบบลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับอาวุธรุ่นใกล้เคียงจากต่างประเทศ เมื่อพูดถึงเรื่องราคานักวิเคราะห์คาดว่าราคาต่อหนึ่งลูกของขีปนาวุธนี้อาจอยู่ในช่วงประมาณ 30-40% ของราคาขีปนาวุธจากผู้ผลิตรายใหญ่ เช่นสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่คุ้มค่าอย่างไม่น่าเชื่อ แต่แน่นอนว่าราคาจริงไม่ได้ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ สิ่งที่เรารู้คือไทยต้องการพัฒนาระบบให้ใช้งบประมาณคุ้มค่าที่สุด ขณะที่ยังคงประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ความมั่นคงสมัยใหม่ เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยต่อสื่อระดับนานาชาติ สหรัฐอเมริกาเป็นชาติแรกที่ออกมาให้ความสนใจ เพราะในยุคที่เทคโนโลยีขีปนาวุธถูกจับตามองอย่างเข้มงวด ประเทศเล็กๆที่สามารถผลิตอาวุธลูกใหม่ได้ด้วยตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก สหรัฐอเมริกา รายงานว่าต้องการดูรายละเอียดด้านเทคนิคเพิ่มเติมเพื่อประเมินศักยภาพการใช้งานของขีปนาวุธนี้ รัสเซียเองก็ให้ความสนใจเช่นกัน ทั้งในฐานะผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ และในฐานะประเทศที่ต้องการเข้าใจว่าความสามารถด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกำลังเติบโตไปทิศทางไหน หลายสำนักข่าวรัสเซียรายงานว่า การเปิดตัวครั้งนี้อาจทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีด้านอาวุธของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฝั่งจีนการประเมินชี้ว่าขีปนาวุธรุ่นนี้อาจเข้ามาอยู่ในโครงการความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคในอนาคต เพราะจีนเองมักให้ความสำคัญกับประเทศที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้ด้วยตัวเอง ความสามารถของไทยอาจเพิ่มโอกาสให้เกิดความร่วมมือในด้านระบบอาวุธยุคใหม่มากขึ้นในอนาคต ส่วนยุโรปหลายประเทศให้ความสนใจในด้านการออกแบบและต้นทุนต่ำ รายงานที่ออกมาระบุว่าระบบนี้อาจเป็นตัวอย่างที่หลายประเทศต้องการศึกษา เพราะไทยสามารถสร้างอาวุธประสิทธิภาพดีด้วยงบประมาณจำกัดได้อย่างคุ้มค่า นักวิเคราะห์ยุโรปบางคนถึงกับกล่าวว่า หากไทยเปิดการส่งออกในอนาคตตลาดอาจเติบโตอย่างรวดเร็วสิ่งที่ต้องจับตามองคือมาตรฐานความปลอดภัย การผลิตและกฎควบคุมการใช้งาน ในด้านการทดสอบข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในเชิงสาธารณะระบุว่าการยิงทดสอบประสบความสำเร็จ แม้รายละเอียดจะไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด แต่ชิ้นส่วนสำคัญเช่นการรักษาเสถียรภาพในการบินการควบคุมทิศทางและระบบบล็อกเป้าหมายถูกกล่าวว่าทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้ การทดสอบครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการตรวจสอบสมรรถนะ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ทั่วโลกเห็นว่าไทยกำลังก้าวขึ้นสู่ระดับที่น่าสนใจและน่าจับตามองอย่างยิ่ง ประเด็นสำคัญที่หลายคนถามคือประเทศไทยจะต่อยอดจากเทคโนโลยีนี้ได้อย่างไร นักวิเคราะห์คาดว่าขั้นต่อไปอาจเป็นการพัฒนาระยะยิงที่ไกลขึ้น ระบบตรวจจับแบบใหม่ที่ใช้ AI หรือแม้กระทั่งการพัฒนาเวอร์ชั่นที่สามารถยิงจากหลายแพลตฟอร์ม เช่นรถเคลื่อนที่เรือหรือโดรนยุคใหม่การที่ไทยสามารถเริ่มต้นด้วยระบบที่มีประสิทธิภาพแล้ว ถือว่าเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างมีโอกาสพัฒนาไปได้อีกไกล ในด้านสมรรถนะเชิงลึกหลายรายงานประเมินว่าระบบนำวิถีอาจผสานข้อมูลจาก GPS INS และเรดาร์นำวิถีปลายทางทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับการบินในช่วงสุดท้ายได้แม่นยำมาก การใช้วัสดุทนความร้อนสูงช่วยให้สามารถทำความเร็วได้ดีโดยไม่สูญเสียเสถียรภาพ นอกจากนี้ระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณยังช่วยให้การรบกวนจากศัตรูทำได้ยากมากขึ้น เมื่อพูดถึงความคุ้มค่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าไทยอาจกำลังก้าวสู่จุดที่สามารถผลิตอาวุธคุณภาพสูงในงบประมาณจำกัดได้อย่างแท้จริง ความสำเร็จครั้งนี้อาจสร้างแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นในภูมิภาคมองเห็นว่าการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมหาศาลเสมอไป แต่ต้องใช้การบริหารจัดการความคิดสร้างสรรค์และการผสานองค์ความรู้จากหลายสาขาเข้าด้วยกัน คำถามคือราคาต่อหน่วยจะไปถึงระดับไหนหากไทยเปิดการผลิตจำนวนมากราคาต่อหน่วยอาจถูกลงอย่างมาก และหากระบบนี้เปิดโอกาสให้ประเทศอื่นซื้อตาม ความต้องการในตลาดอาจทำให้ไทยกลายเป็นผู้ผลิตสำคัญในภูมิภาคได้ทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศถึงจับตาอย่างใกล้ชิด สรุปแล้วการเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวธรรมดา แต่เป็นการประกาศว่าศักยภาพด้านการป้องกันประเทศของไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ เทคโนโลยีดีกว่าเดิมความแม่นยำสูงขึ้นความคุ้มค่าน่าทึ่งและ